หนึ่งบาทที่ระลึกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท หนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้น รับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาท เหรียญสองยูโร รับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท เหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมแท้ รับซื้อเหรียญละสามสิบบาท เหรียญครุฑตรงพศสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท หนึ่งสลึงรัชกาลที่หก รับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท เหรียญเงินสิบบาทรัชดาค่ะ เหรียญสิบบาทเงินเล็กนะคะ รับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งบาทครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ด รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ห้าบาทเรือหงส์พศสองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละหกบาท เหรียญห้าบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาท หนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท รับซื้อเหรียญพศสองพันห้าร้อยค่ะ ราคารับซื้อเหรียญพศสองสี่เก้าสาม ราคารับซื้อเหรียญครุฑเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญ ราคารับซื้อเหรียญหนึ่งบาทใหญ่ที่เลิกใช้ไปแล้ว เหรียญรัชกาลที่สี่ช้างในพระแสงจักรพระมหามงกุฎ เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองรับเพียงสองพศเท่านั้นค่ะ สองห้าสี่สองและสองห้าสี่สี่เพียงสองพศนี้เท่านั้นค่ะ เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองรับซื้อเพียงสองพศเท่านั้นคือ สองห้าสี่สองและสองห้าสี่สี่นะคะ เน้นย้ำเพียงสองพศนี้เท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รับซื้อเหรียญห้าสิบสตางค์ทองเหลือง ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องดูอะไรตรงไหนเลยนะคะ ดูเพียงพศขอให้เป็นพศสองห้าสามศูนย์ค่ะ ส่งขายได้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท รับซื้อเหรียญสิบบาทสตางค์ทอน รับตังทอนมาดูเพียงพศเท่านั้น สามหนึ่งห้าร้อยถึง หนึ่งพัน สี่หนึ่งห้าสิบบาท สี่สองยี่สิบบาท สามสี่ยี่สิบบาท สี่สามสิบห้าบาท ห้าสามสิบห้าบาท ดูเพียงพศ เหรียญสองยูโรค่ะ เหรียญต่างประเทศนะคะป้านาถรับเพียงสองยูโรนะคะ ในราคาเหรียญละนะคะสองยูโรเหรียญละสี่สิบบาท ส่วนเหรียญอื่นๆย่อยๆที่แลกไม่ได้รับซื้อกิโลละหนึ่งร้อยบาท รับซื้อเหรียญพศสองพันห้าร้อยค่ะ ราคารับซื้อเหรียญพศสองสี่เก้าสาม ราคารับซื้อเหรียญครุฑเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญ ราคารับซื้อเหรียญหนึ่งบาทใหญ่ที่เลิกใช้ไปแล้ว เหรียญรัชกาลที่สี่ช้างในพระแสงจักรพระมหามงกุฎ เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่ร้อยบาท